ตอนนี้อีมาแกงผักปัง เครื่องปรุงมันก็ เนี่ย มะเผ็ดขี้หนูหน่อยหนึ่ง ผักเทียมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผักบัวหน่อยหนึ่ง เกลือใส่ ตำบ่ให้บ่ดีนั่นแหละ ไอ้ซาก
เชอะ
ย่าง โอ๊ย ยังไม่ใครคิดอยู่ แค่ตอนเข้าจิตตะ พอบ่จำเป็นต้องแลกหลาย สากจุ่มสมอนี่ แกงผักปังใส่ซี้นส้ม ซี้นส้มกะซอยเป็นตอนเป็นตอน ซี้นส้มมันคาทั้งถุงยาง บิดใส่ บิดลงไป กินมื้อหนึ่งกะจิไปอันไฮ่ตำเล้า อยู่บ้านนอกบ่มีพิซซ่า บ่มีเมี่ยงกินแหละ กินแต่ผักแต่ไม้นี่แหละ กินแต่ผักแต่ป่านี่ บ่มีแฮมเบอร์เกอร์ บ่มีพิซซ่ากิน ที่นี่ก็ใส่ผักปังลงไป
น่ะ สวยเนาะ ปังสวยเนาะ
อันนี้เป็นผักปังดอกเนอะ ตึงผักปังแนวหนึ่ง ผักปังใบก็คือ ดอกมัน หมากมันจะใหญ่ๆ สีปังๆ มาเลยฮ้องผักปัง แต่ผักปังอันนี้เม็ดมันบ่ค่อยมี มันจะกินดอกมัน ผักปังอันนี้ กินดอกมัน บ่เปิดตู้ แกงบ่ทา นี่ก็ใส่ผักปังลงไป น้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้กิน
ใส่หลายบ่ ใส่หมดบ่
หมดเลย
หม้อซีมเบิ่ง ถ้ามัน ผักปังนี่มันจะเมือกหน่อยหนึ่งนี่ มันเป็นยางหน่อยหนึ่ง เฮาต้องใส่เกี่ยวกับส้มๆ นี่ ใส่ซี้นส้ม เฮาซีมเบิ่ง ถ้าว่ามันบ่ค่อยส้ม เฮาก็บีบน้ำมะนาวใส่ไป บังเงามือเข้า นัวสักนิดหนึ่ง
โอ้ หอม น่ากินมาก ถ้าเป็นหนึ่งก็สุกแล้ว โอเค
นี่คือว่ามันสุกแล้วก็ซีมเหมือนกัน
ยัง
มันบ่ส้ม บีบน้ำมะนาวใส่
สุก มันจะปรุงค่อยใส่ว่า
ใส่นี่แหละ มันเป็นยาง ไม่มีสุก ผักมันก็สุก
ใส่ดอกน้อยหนึ่ง
หยัง
แดกไปได้ จุกหนึ่ง หอม
จางน้ำปลาสักนิดนึง
ได้
ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ลาวเฮาเฮ็ดหยังก็ใส่ปลาแดกหมดแหละ ลาบยังใส่เลย แซ่บละ แซ่บละ แต่ยังจางอยู่ เกลือใส่ตึม
โอเค
ใส่